สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชี้จุดเกิดเหตุ เจอตัวแล้ว คริสต์มาสอีฟนี้ ลิซ่าฉลองกับใคร แฟนๆกรี๊ดคอแตก เมื่อ ลูดา สมาชิกสาวเกิร์ลกรุ๊ปจากวง อูจูโซนยอ ได้อัปเดตอินสตาแกรมเป็นภาพบรรยากาศสุดชื่นมื่นของค่ำคืนการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสอีฟพร้อมกับแท็กไปที่อินสตาแกรมของลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นการบอกว่าเธอและลิซ่ากำลังฉลองเทศกาลแห่งความสุขนี้ด้วยกัน งานนี้แฟนๆถึงกับบอกแปลกใจ เพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน บางคนก็แซวบอกลิซ่าลึกลับหาตัวจับยาก ยิ่งกว่านินจาซะอีก เพราะกว่าจะรู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ละทีต้องรอให้เพื่อนๆ เป็นคนอัปเดตอินสตาแกรมชี้จุดเกิดเหตุให้แฟนๆ ได้กรี๊ดแทนทุกที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ